สวัสดีครับผม YA MITSU นะครับบริษัทมิตซูบีเอ็นทีสำนักงานใหญ่ฉะเชิงเทรานะครับวันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งรุ่นนะครับผมมาให้ชมกันนะครับเป็นแนวทางนะครับในการตกแต่งนะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับรุ่น Ultra Gear Auto หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัวใหม่โมเดล สองพันยี่สิบหก เลย แต่ว่าคันนี้นะครับเราทำการแต่งแบบว่าจัดเต็มไปเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะเอาไว้ดูไว้เขาเรียกว่าตัดสินใจได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่เราทำการตกแต่งแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าไปเลยนะตัวนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วตัวคิ้วตรงนี้นะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับกระจังหน้ามาแล้วนะจากตัวเดิมเนี่ยที่เป็นสีโครเมียมตรงนี้เราไม่ต้องไปทำการครอบดำแล้วเขาทำสี สีดำมาให้เลยนะเป็นดำแล้วก็มีเกล็ดด้วยนะตรงนี้นะอ่าเป็นสีเดียวกับตัวกระจังเลยนะครับจะ match กันนะครับอ่าทีนี้เราทำการใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับตัวชุดแต่งชายกันชนด้านหน้าจากเดิมๆเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีดำตัวนี้เราใส่ชุดแต่งเข้าไปด้วยเพื่อให้มันมีลูกเล่นนะครับจะมีไฟ daytime running light นะครับแล้วก็มีเป็นจุดสีแดงตรงนี้นะอ่าแล้วก็เล่นสีเป็นสีดำแล้วก็สีเดียวกับตัวรถก็คือสีเทาอ่าอันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะบอกเลยว่ามันเข้ามากๆเลยนะครับกับตัวรุ่น Vision นะตัวนี้นะครับต่อมาจุดที่สองนะครับจะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงอ่าตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งไปด้วยเพราะว่าฝากระโปรงเดิมมันจะเป็นเรียบๆทีนี้เราใส่ชายกันชนเข้าไปแล้วก็ใส่จุดนี้เข้าไปด้วยให้มันดูแบบว่า match กันให้มันดูแบบว่าแต่งเต็มไปเลยนะครับตัวนี้ก็เราก็จัดให้ด้วยนะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นตัวอักษรมิตซูบิชิตรงนี้นะครับถ้าเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นร่องลงไปสีดำๆธรรมดาเราก็ใส่เป็นสีโครเมียมให้มันมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับมันก็จะมา match กับตัวโลโก้ตรงนี้นะครับที่เป็นสีโครเมียมเหมือนกันอ่าแล้วก็เราก็จะมีคิ้วตรงนี้นะคิ้วสีดำนะครับอ่าเล็กๆตรงนี้นะตรงไฟ daytime เนี่ยครับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะนี่ตรงไฟหน้าก็มีก็คือใส่ให้มันมีแบบมีลูกเล่นมีการแบบตัดสีอะไรอย่างนี้นะครับก็เพิ่มมิติเพิ่มความสวยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านหน้านะประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับด้านข้างนะครับจุดแรกเลยนะครับผมก็คือตัวล้อแม็กนั่นเองนะตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับใส่เป็นยางแบบดอกโหดๆเลยนะแล้วก็ลายนี่เป็นเอ่อ Oasis นะครับแล้วก็ยางเป็นซูแม็กนะ อ่าเป็น all terrain ด้วยตัวนี้นี่พร้อมลุยเลยนะครับแล้วก็วิ่งทางเรียบได้หมดทุกทางอ่าลุยได้เรียบได้นะเพราะว่ามีร่องนะเอาไว้ลุยได้แล้วก็เป็นลายยางที่แบบวิ่งได้แบบสนุกเลยนะครับคันนี้แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นตัวคิ้วอ่าตัวคิ้วล้อเนี่ยเราใส่ให้มัน match กับตัวแก้มยางนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยแก้มยางมันจะพอดีกับตัวคิ้วล้อตรงนี้เลยนะ ก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีหมุดตรงนี้นะครับ ใส่ให้สี่ล้อนะครับ นี่ด้านข้างนะ ส่วนตัวกระจกเนี่ยเขาเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะอ่ากระจกไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวรุ่น สองพันยี่สิบหก เนี่ยมือเปิดประตูเนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำมาแล้ว เราก็ใส่ตัวเนี่ยครับกันรอยเข้าไปอ่ามันก็จะเหมือนกับว่าเป็นครบเซตของมันก็จะเข้ากับตัวเนี่ยครับพวกกระจกอะไรพวกนี้ก็เข้ากันนะครับ อ่าตัวท็อปก็จะได้เป็น เค โอ เอส นะ เป็น Smart Entry นะครับ สามารถกดล็อกกดล็อกตรงนี้ได้นะ นี่แล้วก็คิ้วกันศาสตร์อ่าตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็ฟิล์มรุ่นนี้เนี่ยเราจะได้เป็นตัวเซรามิกนะครับเซรามิก Hi-Kool นะ สามารถเลือกความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะครับ ตามความชอบ ต่อมานะครับอีกหนึ่งจุดด้านหลังนะครับ นี่ roll bar นะครับ เป็นของ Outlander นะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะ นี่ แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใส่แล้วก็ดูแบบว่าเข้ากับเขาเรียกว่าคอนเซปต์ของคันนี้เลย ก็คือจะมีชุดแต่งมีล้อยางแบบลุยๆ แล้วก็มี roll bar อ่าตัวนี้ก็เข้าชุดเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือตัวคิ้วไฟท้ายนี่ครับ มีคิ้วไฟหน้ามีคิ้วไฟท้าย ใส่ให้ครบนะครับ พวกคิ้วพวกนี้นะ ก็เพิ่มลูกเล่นนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นเส้นเหมือนกัน นะครับ ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มนะ ส่วนตัวกันชนหลังเป็นสีดำมาอยู่แล้ว มีเซ็นเซอร์ ก็คือตัวท็อปมีให้มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดประตูรุ่น สองพันยี่สิบหก ก็เป็นสีดำมาอยู่แล้วนะ อ่าเปิดให้ดู liner นะครับ ปูให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับกับชุดแต่งนะครับของรุ่น Mitsubishi Triton นะครับ สองพันยี่สิบหก นะ รุ่น Ultra นะครับ ใครสนใจนะผมสามารถทักมาคุยนะครับ สอบถามโปรโมชั่นกันได้ อยากแต่งแบบนี้หรืออยากแต่งแบบไหน ก็ทักมาถามกันได้นะครับ รุ่นนี้จะมีด้วยกันสีเทา สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สี่สีนะ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมทักมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลงช่องทางต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับการแนะนำนะครับ ชุดแต่งหรือว่าแนวทางการแต่งนะครับของ Mitsubishi Triton นะครับ สองพันยี่สิบหก ครับผม ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
YA MITSU พร้อมลุยไปด้วยกัน กด subscribe แล้วไปกับฉัน เปิดโลกมันให้ใจเรามัน YA MITSU พร้อมจะพา สู่ความสนุกแบบไร้ขีดจำกัด ทุกคนเทงคือพลังงาน แต่ตามไฟใจไม่หยุดฝัน ฉันพร้อมเราตะลุยไปด้วยกันเพราะที่นี่คือที่ของเรา